ช้าวันหนึ่งณโรงเรียนที่ชิกกี้และเอ็นเจจะต้องไปเรียนเฮ้ยยแย่แล้วสายแล้วต้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ฉันจะไปเข้าเรียนฝากทุกคนกดไลค์และกดซับสไครต์ให้ฉันหน่อยนะแล้วก็ขอเช็คชื่อคนดูหน่อย,อยได้เวลาเข้าเรียนแล้วไรที่มาแล้วให้พิมพ์คําว่ามาค่ะถ้าเป็นผู้ชายให้พิมพ์คําว่ามาค่ะส่วนฉันต้องรีบเข้าไปเช็คชื่อในห้องเรียนแล้ว อย่าลืมล่ะช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะอ๋ออารุณส,ส, hey, สวัสดิ์ทุกคนเฮ้หวัดดีอารุณสวัสดิ์้ นี่ทุกคนวันนี้ฉัมีเกมมาเล่นด้วยนะบอกเลยว่าเกมที่ฉันจะเล่นเนี่ยทุกคนจะได้เงินด้วยนะโอ้เจ๋งแบบนี้ก็น่าสนใจดีนะใช่ไหมล่ะคุณหัวหน้างั้นฉันเอาด้วยแกลยเอาละฉันมีคําถามมาถามถ้าตอบผิดแล้วก็จะต้องจ่ายฉันมาหนึ่งเพชนะ แต่ถ้าเธอตอบถูกฉันก็จะจ่ายเธอหนึ่งเพชรโอ้ฟังดูเจ๋งเลยอะถามฉันมาได้เลยเอาล่ะรู้หรือเปล่าว่าประตูกลัวอะไรประตูอย่างงอนเหรอประตูก็คงเจอกลัวคนเปิดเอ,อ่เอ,อ่ไม่ใช่ฉันให้ตออ่อไปทีนะกลัวคนพังแนี่ๆเลยอะต้องใช่เน่ๆก็พังเท่ากับตายนี่เนาะไม่ไม่ใช่หัวหน้าเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะจริงๆนะประตูนะ่ะมันกลัวไฟตั้งหา่าเพราะว่า ประตูมันหนีไฟยังไงล่ะเอาละหัวหน้าจ่ายฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะบ้าเอยเช้ามาก็โดนเลียกถเายเนี่ยหายอย,ย่าบ่นนะแพ้เราก็ต้องยอมรับว่าแพ้สิมามาเอามาเลยฮขอบคุณมากเลยนะเอาละอใครเป็นเหยื่อต่อไปไวนั่นไงแจ้ง นี่นี่เจ๋งมาเล่นกันเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่ามายุ่งกับฉันน่ามาเล่นเกมวันทอแจ๋งน้านนะเจ๋งนะลับรองเลยว่าถ้านายเล่นนะมีจะได้กับได้มันก็แเกมถามตอบง่ายๆเอง ถ้านายตอบถูกนายก็จะได้เงินจากฉันฟรีๆเลยนะเฮ้ยก็น่า,นาสนใจนี่วะใช่ไหมล่ะแต่แค่เกมถามตอบง่ายๆนายทําได้อยู่แล้วละระดับภูมิปัญญาอย่างเจ๋งแล้วเนี่ยคาถามง่ายๆไปแล้วกันแหมเอาล่ะฉันจะถามแล้วน,นะ,อะรองเท้าอะไรหายยากที่สุดรองเท้าอะไรหายากเหรออ๋อรองเท้าหาย,ยางไงละ่ละเฮ้ยว่าเออนั่นตอบถูกเสิร์ฟมนไงงั้น,งงนล่ะเนี่ยต้องบิดเบือนความจริงแล้วเพลิดแล้ว โอ้้ยพี่ได้ไงอ่ะก็รองเท้าที่หายากที่สุดก็คือรองเท้าชันไงล่ะเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอไม่ใช่เหรอมั้งก้มมเนี่ยโอแจ้งอย่าบิดเบือนหน้าเราแล้วจ่ายมาเฮ้ยโอ้โหลช้าจริงๆเราแล้วเฮ้ยโอเคก็ได้ก็ได้ได้มันแล้วทีนี้ก็รอชิคกี้ย์อ้ยไม่ใช่สิชิคเก้นมาในห้องเรียนแล้วเราก็เล่นต่อกําไรเห็นนี่เห็น อออือารุนสวัสดีทุกคนอารุนสวัสดีชิคก,กน้นอ๋อหวัดดีเอ็นเจว่าไง,ไงเฮ้ยเอยเอพายนี่นทฉันมีคำถามมาเล่นกับนายด้วยนะืมคำถามอะไรอย่างนั้นเหรอเน่ถ้านายตอบถูกนะนายจะได้เงินจากฉันฟรีเลยนะเห้จริงดิอเอาสิถามมาเลยโอ,อย้ชิคกี้อย่าไปเล่นเลยเชื่อฉันเถอะชยช่ๆอย่าไปเล่นเอ๊คำถามจากเธอเนี่ยคงไม่ยากหรอกมั้ง ถามมาเลยได้เลยงั้นฉันจะถามเลยนะเงินอะไรนะ่ากลัวที่สุดเอเ <c oughs> งินอะไรนะ่ากลัวที่สุดอย่างนั้นเหรออ๋อเงินหายใช่ไหมล่ะน o no, no ไม่ใช่โดเอ้ยนู้จะตอบได้เงินที่น่ากลัวที่สุดก็คือเงินบาทยังไงลนะ่ะเฮ้ยจริงด้วย <c oughs> โอ้ยบาดแขนขาดโอ้ยบาดเป็นแผลเหรอหน่อยแน่โอเคโอเคเอานี้เพชรของเธอหวานหวานนน าละสวัสดีทุกคนนะครับผมชื่อพอออดาเป็นพ่อออของโรงเรียนนี้วันนี้ค,คุณครูสีสมอนไม่สบายเพราะฉะนั้นผมจะทำหน้าที่มาสอนแทนอายคนครูคนใหม่ยังงั้นเหรอไม่ใช่นั่นนะพพออ้อตึงหากแล้วเอ็นเจอายมันก็เหมือนกันนั่นแหละก็คุณครูกับพ่อออก็สอนเหมือนกันน่ะ เออนอะไรออกแล้วเป็นพอ,อ,อก็ต้องมีเงินเยอะสินะเอ้ยเฮ้ยลำบากจังแน่แน่คุณพออว่าไง,งครับเอ็นเจฉันมีคำถามจะถามนะถ้าผอาตอบได้แล้วก็พออจะได้เงินจากฉันไปฟรีๆเลยนะแต่ถ้าพอาตอบผิดแล้วก็พออจะต้องจ่ายไปให้ฉันสิบเม็ดเลยโอเคไหมเอาเงั้นก็ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นการสารสัมพันธ์กับนักเรียนให้สนิทกันมากขึ้นแจวงั้นตัวอะไรชอบอยู่ในหนังสือตัวที่ชอบอยู่ในหนังสือก็น่าจะเป็นตัวหนังสือใช่หรือเปล่าครับเอ็นเจดันตอบถูกซ่ง,งั้นอะไรกันล่ะเนี่ยไม่ได้แล้วแบบนี้เสียงงินฟรีมาไม่ใช่ไม่ใช่ได้ยังไงครับ ตัวหนังสือก็อยู่ในหนังสือก็ถูกแล้วนะครับมันคือหนอนหนังสือตั้งหากเล่าก็เพราะว่ามันไปคาเปียบเปยไงพอเนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะหลายนะมันขี้โกงกันชัดๆเลยนี่นะถูกแล้วไม่ใช่เหรอขี้โกงไม่ไหวเอยผิดแล้วก็ก็จ่ายมันเลยนะแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับเอ็นเจคุณกําลังโกหกอยู่นะครับ ถ้าคุณชอบเล่นถ่ายปัญหามากแล้วก็ดีแล้วครับคุณจะได้เล่นสมใจผมจะถือว่านี่เป็นการลงโทษคุณนะครับที่คุณคิดจะโกหกผมหาว่าไงนะงานทุกคนก็ต้องโดนด้วยแล้วล่ะเพราะทุกคนน่ะก็เล่นกับฉันเหมือนกันไม่มีใครห้ามฉันสักคนเลยดีเลยครับนั้นทุกคนจะต้องโดนทำโทษใช่เดี๋ยวสิครับไม่ยุติธรรมเลยอ่ะโอ้อ เอาละครับนักเรียนทุกคนและนี่คือบทลงโทษของพวกคุณทุกคนสำหรับ NJ ขี้โกหกและทุกคนที่ไม่ค่อยเตือนเธอไอพ่ออเราจะให้พวกเราทำอะไรงั้นหรอบอกมาเลยฮะได้ครับและนี่คือ TNT ที่บรรจุระเบิดไว้500ลูกและใครก็ตามที่แพ้ในตอนจบจะต้องโดนระเบิด TNT อัดใส่หน้าเต็มๆครับผมเขาบอกไว้ก่อนเลยว่า TNT ลูกนี้ รุนแรงมากๆนะครับเตรียมใจไว้ให้ดีด้วยอ๋อได้ไงเนี่ยแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอที่นี่มันแค่โรงเรียนธรรมดานะไม่ใช่โรงเรียนรอบสังหารนะพออ๋อเข้าใจไหมเนี่ยผมรู้ครับแต่ว่าโรงเรียนของเราสอนให้เด็กเป็นคนดีเด็กคนไหนที่ขี้โกหก,ก็จะต้องโดนทำโทษอดเอาละครับข้างหลังผมมีบอ่ออยู่สองบอ่อ บ่อซ้ายมือเป็นบ่อลาวาและบ่อทางขวามือของผมก็คือบ่อน้ำเลือกให้ถูกนะครับแล้วพวกคุณจะรอดและคนที่รอดจะได้คนเลหนึ่งคะแนนชวนเลือกกันได้เลยครับโอยง่ายมากแน่นอนฉันเลือกบ่อน้ำอยู่แล้วเฮ้ยบ่อน้ำโอ้ยเจ๋งไหนเลือกถูกแล้วที่ตามฉันมาน้าโอ้เจ๋งไปแล้วพวกเราจะเอายังไงดีล่ะครับหัวหน้าห้อง ฉันคิดว่าฉันน่าจะเลือกบ่อลาวานะจากที่ฉันค้นคว้ามันแล้วนะรู้หรือเปล่าเล่าว,ว่าบ่อนั้นนะ่ะ มันคือบ่อแล้วว่าปลอมเอ้จริงเหรองั้นผมเลือกลาวาแล้วกันตัดสินใจได้ดีถึงจะพูดอย่างนั้นก็นเถอะครับหัวหน้าห้องแน่ใจจริงๆเหรอว่าเนี่ยคือลาวาปลอมน,ะอนี่ยดูยังไงก็ลาวาชัๆดๆนายควรที่จะเรียนรู้เชื่อใจฉันนะชิกกี้โอไม่สิชิคเก้นได้ oh โอเคอะเลือกแล้วครับคุณครูดีมากครับผมเลือกลาวาใช่พวกฉันก็เลือกแล้วเลือกน้ำถ้าพร้อมแล้วขอให้ทุกคนกระโดดลงไปในบ่อที่ตัวเองเลือกได้เลยครับ แจ้งนายรีบโดดตามฉันมาเลยนะโอเคไหมเฮ้ยได้เลยเพื่อนโอเคงั้นโดดละวฮ้วเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยด้ยอ่ะเฮ้ยดีนะยังไม่กระโดดลงไปอ่ะเฮ้ยไม่อยู่แล้วน่ากลัวชะบัดเลยไปดีกว่าเฮ้ยเอ้ยแม่จ้าแม่จ้าช่วยด้วย โอ้ยนั่นะมันอะไรกันนะ่ะน้ำปลอมจริงๆด้วยอย่างนั้นเหรอดูท่าทางแล้วคงจะเป็นน้ำกรดสินะเอ,อ๊ะถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าฝั่งนี้ก็ต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องน่ะสิใช่แล้วล่ะฉันบอกนายแล้วนี่นาะแต่ว่าเนี่นะหเหรอลาวาของปลอมนะ่โอ,อ้ยเอาแหละลองดูก็ได้เฮ้ยย <c oughs> <c oughs> ่อว้าโอ้ว้าวของปลอมจริงด้วยไม่ร้อนเลยฮู <c oughs> ความสามารถของฉันนะ่ะไม่ธรรมดาโอ้สันย่อไปเลยครับหัวหน้าห้องความรู้รอบตัวนี่ก็หมายความว่าเราได้หนึ่งคะแนนแล้วสิ ด่านที่สองด่านต่อไปครับซึ่งด่านนี้จะให้ทุกคนเลือกระว่างบ้านหิมะและบ้านแมกมาพวกคุณจะเลือกแบบไหนคิดว่าแบบไหนจะทำให้พวกคุณรอดเลือกกันเลยครับงา,หา,หาแน่นอนบ้านหิมะอยู่แล้วตามมาเลยแจ๊ ไปลยไปลยฉันว่าอันนี้เราชนะแน่นอนเลยก็งั้นละสิเย็นมันก็ต้องดีกว่าร้อนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออสองคนนั้นเลือกบ้านหิมะอย่างนั้นเหรอหัวหน้าห้องคิดว่ารอบนี้เป็นยังไงจะเลือกอันไหนล่ะครับสําหรับฉันเงินเหรอฉันจะเลือกแมกมาฉันได้เรียนมาแล้วว่าจะเอาตัวรอดจากแมกมาอย่างไงเอ๊มีวิธีเอาตัวรอดจากแมกมาได้อย่างนั้นเหรอใช่อย่างนั้นผมเลือกแมกมาด้วยเลยกันโอเคลุยเลยเอาละครับตอนนี้นักเรียนทุกคนก็ได้เลือกบ้านของตัวเองกันแล้วนะครับ มั่นใจเกล้าช <c oughs> <c oughs> <tr> ่ไหมมาดูกันครับว่าใครจะรอดเฮ้ยเ้ยหนาวแฮะเฮ้ยหนาวอ่ะเฮ้ยหนาวไม่ไหวเอ้ยเฮ้ยเ้ยหนาวเกินไปหนาวแบบนี้กัดกระดูกฉันตายแน่เจ้งทำอะไรสักอย่าง โอ๊ยให่แล้วโอ้ยจะให้ฉันทำอะไรฉันทำเป็นอย่างเดียวคือวิ่งหนีไปดีกว่าเอ๊ะแล้ววิธีที่ว่าจะรอดจากบ้านแมกมาเนี่ยมันต้องทำยังไงอ่ะหัวหน้าห้องบอกหน่อยเซ่วิธีแบบนั้นเนี่ยง่ายมากเลยรู้ไหมนายก็แค่กระโดดเข้าไปแล้วหลังจากนั้นนายก็ย่อตัวลงแค่นั้นนายก็จะไม่โดนดาเมจจากแมกมาแล้วงั้นมาลองกันเลยโอ้ยร้อนชะมัดโอ้อยเอาแหละแค่ย่อตัวใช่ไหมแบบนั้นแหละย่อตัวลงเลยฮึบฮะ จริงด้วยฮะเจ๋งเลยไม่โดนดามเมจเลยสักนิดใน Minecraft แค่เรานั่งย่อบนมแมกแาเราก็จะไม่โดนดาเมจเจ๋งเลยฮะวิธีนี้วอู้นั่นก็หมายความว่าพวกเราสองคนได้คนละอีกหนึ่งคะแนนสินะอเอาละครับด่านต่อไปด่านนี้ผมจะให้ทุกคนตัดสินใจเลือกว่าจะเลือก TNT สีไหนซึ่ง TNT จะอยู่ด้านหลังของผมเลยนะครับ พวกคุณจะเลือก TNT ที่เป็นสีฟ้าหรือว่าจะเลือก TNT ที่เป็นสีแดงเลือกกันได้ตามใจชอบเลยนะครับอ้ยเลือก TNT งั้นเหรอมี TNT <อ>สีแดงแล้วก็ TNT สีฟ้าอย่างนั้นเหรอหัวหน้าห้องขาวจะเป็นหัวหน้าห้องห,หัวหน้าห้องจะเลือกอันไหนครับถามฉันงั้นเหรอใช่แล้วแหละฉันว่าฉันน่าจะเลือกสีแดงคะ่ะ งั้นฉันก็จะเลือกสีแดงด้วยเอ๊ะงั้นเหรอคะถ้าคุณเอ็นเจเลือกสีนี้ฉันก็ดีใจแต่นายนะ่ะเจงเลือกสีอะไรงั้นเหรอฉันเอาด้วยสีแดงคนที่เลือกสีแดงตามฉันมาได้เลยคะ่ะไปลุยเลยชนะแน่ฉันตอนนี้อรถ้าอย่างงั้นฉันไปสีฟ้าดีกว่าคุณแน่ใจเหรอครับชิคกี้ใช่แล้วครับเดี๋ยวผมเลือกสีฟ้าเลยกันฝั่งนู้นเป็นสีที่เอ็นเจเลือกน่าจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะสีมันดูฉูดฉาดมากเลยเนาะคุณหัวหน้าเอ้ง เอาละครับถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ขอให้ทุกคนจุดท NT ีของพวกคุณได้เลยโอ้โหจุดเลยพวกจุดแฉลวจุดรล,ล,ลยคุณหัวหน้าเลยสิคุณหัวหน้าห้งองมวลลังเลอะไรอยู่เข้าใจแล้วค่ะฉันหวังว่าสุ่งนี้น่าจะเป็น f a k TNT นะคะก็ต้องงันอยู่แล้วสิฉันเชื่อใจเธอนะเห็นไหมล่ะไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งเอ้ยนั่นมัน TNT อะไรล่นะน้าพื้นร,บรอบๆนั้นลุกเป็นไฟหมดเลยเอ้ยพวกนั้นดวงสวยชะมัดฉันว่าแล้วเชียว NJ ไปอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นดวงสวยตลอดเลยเอาละ่ะถ้านั้นก็หมายความว่า TNT เนี่จะต้องถูกต้องสินะเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมีล้ำไหลออกมาจาก TNT มันจะโอเคไหมเนี่ยอ้ยอะไรเนี่ย ว้าวนี่มัน TNT ทะเลอย่างนั้นเหรอเจ๋งดีฮะโอเชียน TNT ทำให้รอบรอบ,บกลายเป็นทะเล้แบบนี้ก็หมายความว่าฉันรอดหอยหอยพาอ,อะไรเนี่ยชิคเก้นทำไมนายถึงโชคดีขนาดนี้เนี่ย,ยชิคก,กี้รอบหน้าฉันตามนายเคเป้า เอาละครับด่านต่อไปพวกคุณทุกคนจะต้องเลือกระหว่างล่องเรือไปตามน้ำแข็งหรือจะล่องเรือไปตามลาวา เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับอ๋อหอถามจริงไม่เห็นต้องคิดเยอะเลยอะมันก็ต้องเลือกน้าแข็งอยู่แล้วละสิลาว,วาที่ไหนมันล่องกันได้เล่าเธอไม่คิดว่าเขาจะหลอกเราบ้างเหรอนี่ชิเคเก้นดูก็รู้ไหนคิดบ้างสิมันมีอะไรจะทนลาว,วาได้บ้างเรือที่ไหนจะทนลาว,วาได้นะฮะเอ๊ะมันก็จริงที่เธอพูดนะเอาล่ะฉันไปดีกว่านั่นแวนเฮ้ยเอ็นเจไม่ปรึกษากันก่อนเหรอไม่ เอาแหละแล้วพวกเธอจะเอาอยัางไงกันเหรอนั่นสินะเมื่อกี้นายเป็นคนเลือกถูกนี่นะรอบนี้ฉันจะเชื่อใจนายก็แล้วกันโออใช่ฉันด้วยฉันก็จะตามนายเหมือนกันชิกกี้เออเอาอย่างนั้นเหรอทุกคนโอเคเอางั้นก็ได้ถ้าอย่างนั้นผมจะเลือกเป็นฝั่งนี้แล้วกันนะทุกคนล,ล่องเรือผ่านลาวาโอ้โอเคโอเคฉันไปด้วยฉันไปด้วยโอ้โอเคอ๋อเอ้ดูสิทุกคนหน้าอนาใจจริงๆคนพวกนั้นน่ะไม่มีหัวกิดกันเรืองไง แล้วาน่ะมันคือตายก็ชัดยังไงน้ําแข็งก็ชนะอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องไงช่างเหอเดี๋ยวรอชนะแล้วค่อยมาหัวล้อที่หลังก็ได้ไปแล้วนะสไลด์น้ำแข็งไปย้าย เให้ทั้งสองคนดูนั่นเซไงเอ็นเจสภาพเป็นยังงั้นน่ะไม่รอดได้ยังไงกันแต่ถึงพวกเราจะเลือกฝั่งนี้ก็เถอะก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดีนะว่าจะทํายังไงอ๋อเดี๋ยวนะนั่นมันโต๊ะคราฟนี่นะอ๋อฉันมีไอเดียดีๆแล้วเอาละเจ้าสิ่งนี้เคยเป็นมีมที่เกิดขึ้นในโลกไมโครฟ t นั่นก็คือเรือออฟซิดีเนฉันจะลองคราฟมันออกมาดูว่ามันสามารถใช้การได้จริงหรือเปล่าเขาว่ากันว่ามันสามารถแล่นบนลาวาได้เอาละมาลองกันเลยเออให้ถึงมันจะเป็นออฟซิดีอ<ำ>เอ็นกอมันเื่อมนะนตัวาย นะชโ,โชคดีนะชิคกี้ขอให้รอดกลับมานะเฮ้ยโอ้ย,โอ,ยโอเคโอเคผมไปก่อนก็ได้ครับเอาละมาลองกันเลยฮึบว้าวเหมือนจะได้ผลแฮะวู้พายฉลุยเลยมันสามารถเล่นบนลาวาได้จริงด้วยออเดี๋ยวนะสิ่งยีดขวางเยอะชะมัดโอ้โหอันตรายสุดๆเฮ้ยฉันจะต้องเล่นดีๆไม่งั้นละก็ตายแน่สู้ๆนะชิคกี้นายต้องทำได้สู้ๆโอเคเดี๋ยวจะค่อยๆไปนะฮึบฮึบฮึบเอาละมีกระแพงขวางอยู่ข้างหน้าฉันต้องตีโขง ค่อยๆไป,ไปเฮ้ยเดี๋ยวนะข้างหน้านี่มันด้านซ้ายด้านขวาม,มันไม่มีทางไปต่อนี่นะมีกำแพงลาวาขนาดใหญ่ปิดทางอยู่เอา้าเราจะไปยังไงล่ะเนี่ยดอยแน่ไม่มีทางเลือกแล้วยังไงคงต้องไปยอดเอ๊ะเอา้เอาเฮ้ยแค่นี้เองเหรอลาวาปลอมหรือเปล่าเฮ้ยอย่างนี้ก็หมายความว่าเฮ้ยเหมือนจะผ่านมาได้แล้ววู้ฮูสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะฉันเชื่อใจในตัวนายนะทำไดจริงจริงด้วยแจงได้คะแนนแล้ว เอาละครับนี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วและนี่คือการเลือกรอบสุดท้ายผมจะให้พวกคุณทุกคนเลือก TNT ระหว่าง TNT สีฟ้าและ TNT สีแดงพวกคุณจะเลือกอันไหนครับตัดสินใจเอาเลย เลือกอะไรนะคุณหัวหน้าห้องบอกฉันหน่อยสิอันนี้ฉันไม่รู้ฮะคุณเอ็นเจอ้าวทำไงละทีนี้อันี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะใครเลือกอะไรฉันก็เลือกตามหมดอ่ะตอนเนี้ยแล้วชิแกนนายเลือกอะไรงั้นหรอเอ๋ฉันหรออืมจากที่ดูดูแล้วอันนั้นมันดูปลอดภัยกว่านะเพราะว่ามันไม่มีรูปอะไรส่วนอันเนี้ยมันมีรูปดาบติดอยู่มันดูไม่ปลอดภัยเลยบอใชเลยจริงด้วยงั้นฉันเลือกอันนี้แล้วกันเอาเฮ้ย เฮ้ทยทำไมทุกคนถึงไปอันนั้นหมดเลยล่ะมาแล้วสิชิคเก้นรอช้าอะไรลเอ๊ะ ฉันก็อยากไปนะแต่ว่าเอ็นเจเธอเลือกอันนั้นไปแล้วฉันก็ไม่อยากจะเลือกแล้วนะสิหมายความว่าไงนะคะก็ไม่ว่าเธอจะเลือกอันไหนอ่ะเธอก็เลือกผิดตลอดเลยนายพูดอย่างนี้อย่ามากเลยนะฉันไม่เชื่อดวงเธอหลอกเอ็นเจอ่าแล้วนายจะต้องเสียใจเดี๋ยวมาคอยดูกันฉันอ่ะเลือกถูกทุกข้อเลยนะก็แล้วแต่นายเอาล่ะงั้นฉันจะจุดอันนี้แหละนะรอดูเลยรอดูเลยชิคกี้พายอาจริงๆก็ไม่ค่อยมั่นใจอ้อยอ้อล้านล้น จุดที่ระเบิดสิเอ็นจจุดละรอยเด้งไปนู่นแล้วเอาอ้ยยกลับมากนพอออทีเอ็นีมันวิ่งหนีเฮ้ยมันจะหนีไปไหนอ่ะหายไม่ตามแล้วเหนื่อยมาดึงดึงไปนู่นแล้วอะ่ะอดูที่มันจะไปหยุดตรงไหนไออ้ยออ้ยหายว่าไปกลับตาแล้ว เป็นไงทางเนี้ยรอดมันก็หมายความว่าทางนั้นของนายน่ะสีแงแกเฮ้อะไรอ่ะเมื่อกี้นี่มันหมายความว่ารอดอย่างนั้นเหรอไม่จริงนะฉันไม่เชื่อหรอกอันนี้ต่างหากล่ะที่ถูกต้องมาดูกันเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว TNT มันไล่ตีฉันช่วยด้วยทุกคนรั้งโดนไอ้สิ่งที่โดนเทปมาต้องตา เอาละครับถึงเวลาสรุปคะแนนกันแล้วและผู้ชนะนั้นก็คือคุณชิกเก้นส่วนคนที่แพ้ก็คือเอ็นเจทำไมต้องเป็นฉันเอาละครับตามข้อตกลงคนที่แพ้จะต้องโดน TNT อจำนวน500ลูกนะครับเป็นฉันทำไมเพื่อให้เอาล่ะนะเอ็นเจนายจะทำลงจริงๆเหรอชิกเกน เือนนนหะมันเป็นกฎนะฉันไม่อยากโดน TNT ลูกนี้อ่ะไา้ฉันขอโทษนะเอ็นเจไปแล้วโชคดีไม่นะและแล้วห้องเรียนในวันนี้ก็ได้จบลงด้วยการที่เอ็นเจโดน TNT 500ลูกไปเต็มๆ